มีใครไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วตกรถไฟเหมือนนัดไหมคะ เรื่องมันมีอยู่ว่าวันนั้นนัดจะไปเที่ยวที่กาล่ายูซาวะค่ะ รอบรถไฟของนัดคือเก้าโมงเช้า เดินทางมาได้ครึ่งทาง พบว่าตัวเองลืมตั๋วรถไฟ เจ อาร์ ไว้ที่โรงแรม พอไปถึงสถานีรถไฟนัดก็ได้ไปติดต่อเจ้าหน้าที่นะคะ เพื่อที่จะขอจองตั๋วใหม่ บัตรที่นัดใช้นะคะ เป็นบัตร เจ อาร์ Pass มันสามารถจองใหม่ได้ฟรีนะคะ แต่ประเด็นคือตั๋วรอบที่เราจะไปมันหมดค่ะ คือวันนั้นมันไม่มีรอบที่สามารถจะไปกาล่ายูซาวะได้เลย เราเลยตัดสินใจจองตั๋วรถไฟไปที่สถานีใกล้ๆนะคะ แล้วก็นั่งรถบัสต่อไป สถานีที่เราไปนะคะ ชื่อสถานีว่าอิจิโกะยูซาวะพอไปถึงเซอร์ไพรส์มากเลยทุกคน เพราะว่าวิวที่นั่นคือสวยมาก แต่รถบัสที่นั่นนะคะ ก็จะมีเป็นรอบๆนะคะ ตามนี้เลย และที่นั่นนะคะ ยังมีรถบัสที่เราสามารถต่อไปสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆได้ด้วย นัดทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะเผื่อเพื่อนๆที่จะไปเที่ยวที่กาล่ายูซาวะนะคะ แล้วตกรถไฟเหมือนนัด ซึ่งถ้าเป็นสถานที่ยอดฮิตแบบนี้ค่ะ ถ้าเราไปจองใหม่ในวันนั้นคือตั๋วเต็มแน่นอน ทุกคนก็อย่าเพิ่งท้อนะคะ นั่งรถไฟไปลงสถานีใกล้ๆ แล้วต่อรถบัสไปไม่กี่นาทีก็ถึงค่ะ ไปไม่ยากอย่างที่คิดเลย ใครไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นก็อย่าลืมเช็คตั๋วให้ดีๆ แล้วก็อย่าลืมเผื่อเวลาไปด้วยนะคะ เพื่อนๆคนไหนเคยมีประสบการณ์ตกรถไฟเหมือนนัดไหมคะ เอามาแชร์กันได้นะ บ๊ายบาย